สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมช่องปลัดใหม่ Channel นะครับ วันนี้พามา จังหวัด หนึ่งของเมืองไทยก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับ แต่ว่าวัดเจดีย์หลวงเนี้ยนอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อทางศาสนาพุทธแล้ว ยังมีสถานที่สำคัญสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยที่ รู้จักนะครับ มาที่นี่ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างประเทศมาถึงที่วัดเจดีย์หลวงจะต้องแวะที่นี่ก่อนก็คือ ที่นี่เสาอินทขิลหรือศาลหลักเมือง ของเมืองเชียงใหม่นะครับ สร้างเมื่อ หลายร้อยปีที่แล้วนะครับ โดยเจ้าเมืองเชียงใหม่ในอดีตนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปติดตามชมว่าด้านในมีความสวยสดงดงาม มีความอารยสถาปัตย์นั้นมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์อย่างไร แล้วก็ทำไมคนถึงมากราบไหว้บูชากันที่นี่ครับ จะพาทุกท่านที่ยังไม่เคยมาได้ไปติดตามชมครับ เข้าไปได้เลยฮะ
สำหรับเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมืองนั้นนะครับ เป็นหลักเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อครั้งพญามังรายจะสถาปนาเมืองเชียงใหม่ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า โดยตั้งแต่เริ่มแรก นั้นเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมืองได้ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารของวัดอินทขิลสะดือเมือง หรือวัดสะดือเมืองในปัจจุบันครับ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่บริเวณถนนอินทวโรรสตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบสาม พระเจ้ากาวิละซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ในขณะนั้น ได้ร่วมมือกับกองทัพของพระเจ้าตากสินมหาราชทำการขับไล่พม่าออกจากดินแดนแท้นถิ่นล้านนานี้ ต่อจากนั้น ได้ฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้ได้ย้ายเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมืองแห่งนี้ จากวัดอินทขิลสะดือเมือง มาประดิษฐานอยู่ณวัดเจดีย์หลวง ซึ่งปัจจุบันอยู่บริเวณถนนพระปกเกล้า ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ เสาอินทขิลของเมืองเชียงใหม่ ถูกสร้างขึ้นด้วยพื้นฐานความเชื่อที่ว่า การสร้างเมืองในสมัยก่อนจะต้องมีเสาหลักเมือง เพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งความเชื่อความศรัทธา และจะต้องตั้งอยู่ศูนย์กลางของเมืองที่เรียกว่าสะดือเมือง เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมือง ว่ากันว่าเสาหลักเมืองเป็นเสาแห่งความมั่นคงของเมืองตามดวงชะตาที่จะต้องกำหนดความเจริญความเสื่อมของเมือง ปัจจุบันเสาอินทขิลนี้ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารจตุรมุขทรงไทยหลังเล็กๆของวัดเจดีย์หลวง ซึ่งอยู่บริเวณหน้าวัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ครับ การก่อสร้างสร้างด้วยไม้ซุงต้นใหญ่ที่ฝังอยู่ใต้ดิน โดยในทุกๆปีครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีพิธีบูชาเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมืองนี้ ชื่อเรียกในภาษาล้านนาว่าเข้าอินทขิล ถือเป็นการบูชาเป็นการฉลองหลักเมืองของชาวเมืองเชียงใหม่ จึงกล่าวได้ว่าเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมืองเป็นหลักชัยคู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองเชียงใหม่ และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานคู่กับเมืองเชียงใหม่ ชาวเชียงใหม่เชื่อว่าเสาอินทขิลเป็นเสาหลักที่สร้างความมั่นคงเจริญก้าวหน้า การอยู่ดีมีสุข ดังนั้นไม่ว่าชาวเชียงใหม่เองหรือนักท่องเที่ยวที่มาต่างกราบไหว้ขอพรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและความมั่นคงของชีวิตครับ ขอขอบพระคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Thailand Tourism ครับ
ครับก็นี่แหละครับเป็นศาลหลักเมืองหรือเสาอินทขิลของเมืองเชียงใหม่นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนเชียงใหม่นับถือมาก แล้วก็คนไทยที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญชวนนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาเมืองเชียงใหม่ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพรศาลหลักเมือง เพื่อจะให้เจริญมั่นคงแบบเสาหลักเมืองเชียงใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ